ผมว่าสายเกษตรอินทรีย์ต้องชอบสิ่งนี้แน่นอนนะครับ เป็นเครื่องช็อตยุงนะครับช็อตยุงและช็อตแมลงแบบโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ อ่าเป็นงาน outdoor ด้วยนะครับติดตั้งกลางแจ้งทนแดดทนฝนได้เลยนะครับเดี๋ยว ผมจะเล่าที่ไปที่มาให้ฟังสืบเนื่องจากนะครับบ้านผมเป็นบ้านสวนเนาะผมย้ายมาอยู่บ้านสวนผมมาย้ายมาอยู่ในสวนทุเรียนนี่แหละครับใหญ่เฮือนมาอยู่ในสวนทุเรียนนี่แหละ แล้วตอนเย็นนะครับวันไหนที่มีฝนตกนะครับหรือว่ามีความชื้นตอนเย็นๆนะครับ แม้บ้านจะมีมุ้งมุ้งลวดนะครับมีมุ้งลวดมีกระจกมีอะไรมิดชิดนะครับแต่ว่าตอนเย็น เวลาผมมานั่งดูทีวีหรือว่ามานั่งเล่นคอมแบบนี้นะครับ มันจะมีเพี้ยจักจั่นฝอย เข้ามาเล่นหน้าจอคอมเยอะมากแล้วก็ไต่ตามผนังเยอะมาก เนื่องจากตัวเขาเล็กนะครับแล้วเขาก็ไต่ลอดช่องต่างๆของบ้านนะครับ ซึ่งเป็นบ้านสวนก็งานก็ไม่ได้เก็บละเอียดอะไรขนาดนั้นแต่เข้ามาเป็นจำนวนเยอะมากโดยเฉพาะห้องน้ำนะครับผมอาบน้ำมันก็จะมีช่องไอ้ระบายอากาศใหญ่ๆนะแต่ว่าผมบ่ได้ติด บ่ได้ติดไอ้มุ้งลวดในห้องน้ำ เพี้ยจักจั่นฝอยเข้ามาเป็นจำนวนเยอะมากครับเยอะมากหูได้เลยว่าเป็นเพี้ยจักจั่นฝอยตัว ตัวเพี้ยจักจั่นฝอยนั่นแหละเข้ามาเยอะมากแล้วเวลามันมาโดนตัวเรามันก็แสบๆเหมือนกับมันโดนใบทุเรียนเลย อืมสืบเนื่องจากเรื่องนี้นะครับผมเห็นว่า เพี้ยจักจั่นฝอยนี่ชอบเล่นไฟเล่นไฟมักมาเล่นไฟ เป็นอย่างมากแล้วก็ ก็จะมีเพี้ยเอ้ยไม่ใช่เพี้ย แมงหนวดยาวอ่ะแมงที่กินไอ้กินหยอดทุเรียนที่กินหายนะ แมงหนวดยาวนะตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้นี่ยากำจัดแมลงนี่ฆ่ายากมากเอ้ยกำจัดยากมากนะครับมันตัวใหญ่นะครับเป็นแมงปีกแข็งตัวใหญ่แล้วก็กินเยอะนะครับ กินนี่เปลือกนี่หายไปแถบๆเลยนะครับ แมงตัวนี้ก็ชอบเล่นไฟเหมือนกัน ก่อนหน้านี้นี่ผมเอาไฟไต่แมงดานะครับ ไฟไต่แมงดานี่ไป ติดไว้บนบ่อพักน้ำนะครับบ่อพักน้ำของสวนทุเรียนนี่แหละครับ ก็มีแมงมาเล่นไฟเยอะนะตอนกลางคืนแต่มันก็จะมีบางชนิดบางประเภทที่มันบินไม่เหนื่อยเออบินไม่เหนื่อย <laughs> บินไม่เหนื่อยยังไงก็คือถ้าเกิดเขาเหนื่อยเขาจะตกลงในบ่อน้ำนะครับเพื่อปีกเขาโดนน้ำก็จะบินกลับมาไม่ได้ แต่บางมีบางส่วนนะครับมันบินมาแล้วมันก็บินกลับนะครับ มันบ่ได้ตกลงไปในน้ำแต่ว่าตรงนี้ผมก็ไปเจอเครื่องนี้เลยซื้อมา ทดลองนะครับ ดีไม่ดีได้ผลยังไงผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีแต่ตอนนี้ขายของก่อนเอาไปลองใช้ ด้วยด้วยกันนะครับแล้วก็มาเล่าประสบการณ์สู่กันฟังว่ามันดีบ่ดีใส่ได้ดีในเขตแบบไหนใส่บ่ดีในเขตแบบไหนนะครับ ผมเอาไปตั้งไว้สวนทุเรียนนะครับเอาไปวางไว้ในสวนทุเรียนเลยมันเป็นไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็เป็น เป็นงานไอ้กลางแจ้งนะครับงานกลางแจ้งทนแดดทนฝนอยู่แล้วนะครับเสียบลงไปได้เลยเสียบลงไปในดินได้เลยนะครับ ขายเลยแล้วกันเนาะ ขายของ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปขายของ แต่ดีครับดียังไงราคามัน ราคามันหนึ่งมีสามรุ่นนะครับรุ่นตัวเล็กนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ยาฆ่าแมลงนะครับขวด หนึ่งลิตรก็ตกไป หกเจ็ดร้อย แล้วนะครับ ผมว่าตัวนี้คุ้มเพราะว่าอยู่ได้นานเลยครับอายุ โอ้รับประกัน นานอยู่นะแป๊บหนึ่งรับประกันหนึ่งปีนะครับ รับประกันทั้งระบบหนึ่งปีนะครับ ไม่ต้องชาร์จไฟ ไม่ต้องทำอะไรเสียบไว้ในสวนได้เลยครับโดยเฉพาะช่วงทำดอกนะครับ มันจะมี ช่วงที่บางช่วงของดอกทุเรียนซึ่งใช้ยาได้ยากลำบากนะครับ มันจะแพ้ยาร้อนแพ้ยาหลายชนิดนะครับฉีดยายากนะครับ ตัวนี้ได้ผลนะได้ผลขนาดบ้านปิดมิดชิดนะ บ้านปิดมิดชิด ไอ้เพี้ยจักจั่นฝอยยังคานเข้ามาในบ้านเลยนะครับคานเข้ามาทั้งประตูทั้งหนักรู ขอบที่ไม่สนิทของประตูหน้าต่างของวงกบมุงลวดนะครับมันเข้ามาแบบเป็นจำนวนหลายเลยนะไต่เต็มหน้าจอคอมเลย เดี๋ยว ผมสั่งแล้วแต่ว่ายังมาบอนหอนนะผมติดตั้งไปแล้วได้ผลยังไงผมจะถ่ายรูปมาให้ดูอีกทีนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะน่าจะได้เรื่องนะเพราะว่า ผมเคยใช้ไฟแมงดาไอ้ ไต่อยู่บนไอ้บอปลาแล้วนะครับบอปลาแล้ว แต่มันมีบางส่วนที่มันไม่เหนื่อยนะครับถ้ามันเหนื่อยมันก็ตกลงบ่อปลาถ้าไม่เหนื่อยมันก็จะบินกลับนะครับโดยเฉพาะพวกแมงปีกแข็งนะครับมันขึ้นจากบ่อไหนคือเขา โอเคเนาะเดี๋ยวผมให้รายละเอียดนะครับ มันเป็นเครื่องช็อตยุงนะครับจริงๆมันเป็นเครื่องช็อตยุงมันก็ช็อตได้ทุกอย่างแหละครับเพี้ยแมงทุกอย่างช็อตได้หมดนะครับ เป็นแสง ยู วี ด้วยแสงที่ แมงชอบนะครับหรือใครจะเปลี่ยนเป็นหลอดสีเหลืองก็ได้นะครับหลอดสีเหลืองนี่ มันจะใส่ได้ดีก็พวกเพียนะครับพวก ในสวนทุเรียนนะครับสีเหลืองนะครับใช้ได้ดีกับสวนทุเรียน พวกเพียพวกยังมันสีมักหลายกว่าอันนี้มันเป็นเขินว่าไฟแมงดาเบิร์นบ้านเฮาเอิ้นไฟแมงดาเนาะแต่ถ้าสีไอเปลี่ยนเป็นหลอดสีเหลืองนะครับมันก็จะใส่ดีๆกับพวกเพียนำ การมองเห็นนี่มันก็ครอบคลุมพื้นที่เขาเขียนไว้สามร้อยตารางเมตรนะครับ มีสามรุ่น แต่ผมสั่งตัวเล็กมาลอง อยากให้เพื่อนๆลองไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็มาเว้าสู่กันฟัง รายละเอียดตามนี้เลยครับตามนี้เลย สั้นๆง่ายๆคลิปนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับรายละเอียดตามนี้เลยผมจะปักตะกร้าไว้ให้ในคลิปนะครับอยู่มุม ล่างซ้ายของคลิปนะครับคลิป คลิกได้เลยครับคลิกได้เลย โอเค ขอบคุณครับผมใช้ดีไม่ดียังไงก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ